สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบเจอกันอีกแล้วค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA โอ้ยพี่น้อง น้องพิมมี่กะบ่ค่อยถนัดเว้าภาษากลางปานใดเนาะจ้า ถนัดคักๆกะคือภาษาอีสานบ้านเฮาจ้าพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้า น้องพิมมี่นะคะได้รับคอมเมนต์ที่น่ารักจากพี่คนหนึ่งเนาะค่ะว่า น้องช่วยพูดเป็นภาษากลางได้ไหมพะนะ น้องพิมมี่ก็เลยนะคะ พยายามที่สิเว้าภาษากลางนำแล้วก็ภาษาอีสานบ้านเฮานำเนาะจ้า หลักๆแล้วน้องพิมมี่กะถนัดภาษาอีสานจ้า ชีวิตในชนบทอเมริกามื้อนี้กะอีกคือเก่าจ้า ภาระหน้าที่ที่น้องพิมพ์นะคะต้องรับผิดชอบนั่นก็คือส่งลูกชายไปโรงเรียนจ้าพี่น้องคะ แต่โชคดีเนาะจ้าพ่อบ้านไปส่งให้มื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือสวนผักหลังบ้านของน้องพิมมี่จ้า เป็นสวนผักปลายฤดูแล้วจ้า อีกบ่กี่เดือนนะคะ หิมะกะสิลง ความหนาวกะสิมาเยือนเนาะจ้าพี่น้อง นี่เป็นผักกาดเขียวปีเนาะจ้าที่น้องพิมพ์ปลูกไว้ในช่วงปลายฤดูจ้าพี่น้องคะ งามหลายจ้า หลังจากที่ส่งลูกชายเรียบร้อยเนาะค่ะ น้องพิมมี่ก็ได้ย่างมาเลาะเบิ่งเนาะค่ะ ต้นกล้วยที่น้องพิมพ์ได้ปลูกไว้จ้ะพี่น้องค่ะ ปลูกกล้วยในเมืองหนาวเนาะจ้า บ่เคยได้กินหมากจักเทื่อจ้ะพี่น้อง ได้ใช้แต่ใบเนาะจ้า สิ้นสุดฤดูกาลเฮ็ดสวนผักแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ต้นกล้วยน้องพิมพ์ก็ทำการตัดเรียบร้อย แล้วก็เอาแกลบมาปกคลุมไว้จ้า ปรากฏว่ามื้อที่แล้วจ้ะอุณหภูมิอุ่นขึ้นค่ะ หน่อกล้วยก็เลยงอกออกมาแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเอาเข้าไปในบ้านเนาะค่ะ แค่เอาแกลบปกคลุม เดี๋ยวเขาก็กลับขึ้นมาเองจ้า ชีวิตในชนบทอเมริกาเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่ายค่ะพี่น้อง หาอยู่หากินตามธรรมชาติ หาเห็ดหาหน่อไม้ ตกปลาก็ว่ากันไปเนาะจ้า ช่วงนี้ก็อากาศกำลังดีค่ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่นะคะก็ใช้เวลานะคะในการเข้าสวนผักออกกำลังกายเนาะค่ะ หลังจากที่ส่งลูกชายไปโรงเรียนเนาะจ้า นี่เป็นบรรยากาศโรงเรียนของลูกชายค่ะพี่น้องค่ะ ที่บ่ห่างจากบ้านของน้องพิมพ์เลยค่ะ ขับรถแค่5 นาทีจ้า หมู่บ้านของน้องพิมพ์นะคะกะอยู่ใกล้กันกับมหาลัยนำจ้ะพี่น้อง มหาลัยเชปเปิร์ดทาวน์เวสต์เวอร์จิเนียเนาะค่ะ ย่างไปส่งก็ย่างได้เนาะค่ะ แต่ว่ากะขับรถก็สิสะดวกกว่าจ้ะพี่น้องค่ะ โรงเรียนของน้องชอนนะคะก็เป็นคือจั่งโรงเรียนวัดบ้านเฮาจ้ะพี่น้องค่ะ โรงเรียนก่อนเกณฑ์เนาะค่ะ น้องชอนอายุ 4 ขวบค่ะพี่น้องค่ะกะมาเข้า preschool ก่อนเนาะค่ะ ซึ่งโรงเรียนกะอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยเลยจ้า อนาคตก็บ่ต้องไปไกลค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ลูกชายเนาะจ้าจบจาก high school ก็ต่อมหาลัยอยู่ข้างๆบ้านนี้เลยจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องเตรียมตัวถามมารับน้องชอนแล้วจ้า คุณครูนะคะกำลังสิพาเข้าไปในโรงเรียนค่ะพี่น้องคะ เห็นบรรยากาศนะคะ การดูแล take care ของคุณครูในอเมริกากะ เป็นตาฮักค่ะพี่น้องคะ เขาให้ความสำคัญกับเด็กน้อยอย่างมากๆเลยแหละจ้า น้องพิมพ์กะมีลูกชายคนเดียวค่ะพี่น้องคะวัยกำลังซนวัยกำลังเว้ากำลังจาเลยล่ะค่ะ ออกจากห้องเรียนมาเนาะค่ะกะเว้าให้แม่ฟังนะคะว่าเกิดหยังขึ้นแหน่มื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะน้องบอกว่าน้องเฮ็ดกับข้าวหกค่ะ กับข้าวหกนะคะ คุณครูก็มาซอยเก็บเนาะจ้ะพี่น้องคะเด็กน้อยกำลังเรียนรู้เลยล่ะค่ะ มีพี่ๆหลายคนถามกันเข้ามาเนาะค่ะว่าน้องพิมมี่บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่เนาะจ้านี่แหละค่ะพี่น้องงานของน้องพิมมี่เนาะจ้าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และก็สำคัญที่สุดค่ะ น้องพิมมี่มาอยู่อเมริกา 7 ปีแล้วจ้ะพี่น้องคะมาแรกๆนะคะก็เริ่มต้นจากการเฮ็ดงานค่ะ ไปเรียนรู้สังคมฝรั่งมาเบิดละพี่น้อง จั่งได้ตัดสินใจนะคะ มีน้องชอนจ้ะแล้วก็มาเป็นแม่บ้านอย่างเต็มรูปแบบณตอนนี้ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะก็ดูแลลูกไปเลี้ยงลูกไปแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะกิจกรรมในสวนผักก็ยังคงมีเรื่อยๆเนาะจ้านี่คือแปลงกระเทียมจ้ะพี่น้องคะที่น้องพิมพ์ได้ทำการปลูกไปเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งค่ะว่างอกหลายส่ำใดเนาะจ้า การปลูกกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องคะก็บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆนะคะ เป็นการปลูกแบบข้ามปีไปเลยเนาะจ้า ปลูกไว้ตอนนี้นะคะ ปีหน้าพู้นล่ะจ้าจั่งสิได้เก็บหัวเนาะค่ะ ของเขาก็งอกออกมาจ้ะพี่น้องคะฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วนะคะ ดินก็แห้งๆเนาะจ้ามื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ก็สิพาพี่น้องมารดน้ำกระเทียมเนาะจ้า รอท่าเบิ่งเด้อค่ะ ปีหน้านะจ๊ะพี่น้องคะหัวของเขาเนาะค่ะว่าสิได้หลายส่ำใดจ้า ปลูกผ่านไป 2 อาทิตย์กว่าๆจ้ะพี่น้องคะงอกแล้วเนาะจ้ากะถือว่านะคะได้ผลลัพธ์ที่ดีจ้ากะรอเบิ่งนะคะว่าปีนี้น้องพิมพ์ก็คือสิได้กระเทียมหลายเติบอยู่จ้าพี่น้องคะงอกดีดีแหมจ้า การใช้ชีวิตในชนบทอเมริกาแบบนี้น้องพิมมี่ก็ถือว่าดีเด้อค่ะพี่น้องคะมันเป็นชีวิตที่บ่วุ่นวายเนาะจ้าเป็นชีวิตที่เรียบง่าย เป็นชีวิตที่อยู่แล้วบ่ค่อยปวดหัวปานใดเนาะจ้ะพี่น้องคะเพราะว่ามันอยู่กับธรรมชาติจ้ะพี่น้องคะ อีกบ่โดนจ้าช่วงฤดูสปริงฤดูใบไม้ผลินะคะน้องพิมมี่ก็สิเอาไก่มาลงจ้าไก่มาลงเลี้ยงค่ะพี่น้องคะก็สิเห็นอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะค่ะการเก็บไข่ไก่เนาะจ้ะพี่น้องคะแล้วก็การหาหน่อไม้นะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ามื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเนาะค่ะอัปเดตระเบียงจ้ะพี่น้องคะระเบียงบ้านของน้องพิมมี่เนาะค่ะก็ได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแหน่จักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องคะต่อไปเนาะค่ะเฮาก็สิได้มีพื้นที่นะคะนั่งทำคลิปวิดีโอนะคะสวยๆงามๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะหม้องจิบกาแฟเนาะจ้าหรือบ่ซั้นก็เป็นหม้องนั่งเล่นจ้าต้อนรับนะคะพี่ๆคนไทยอยู่ต่างรัฐเนาะค่ะที่สิอยากมาหาหน่อไม้นำน้องพิมมี่เนาะจ้าน้องพิมมี่ก็สิเตรียมสถานที่ไว้ท่าเนาะจ้ายินดีต้อนรับเอื้อยอ้ายเฮาสู่คู่สู่คนจ้าสุดท้ายท้ายคลิปวิดีโออีกคือเก่าเนาะจ้าน้องพิมมี่กะสินำเสนอชีวิตความเป็นอยู่ในชนบทอเมริกาของครอบครัวน้องพิมมี่แบบนี้ตลอดไปเนาะจ้ากะพี่ๆนะคะกะคอมเมนต์พูดคุยนะคะถามข่าวกันได้เนาะจ้าว่าเป็นแนวใดนะคะสำหรับไผที่สิย้ายมาอยู่อเมริกาเนาะค่ะมาใช้ชีวิตในชนบทอเมริกาแบบนี้นะคะกะเบิ่งจากวิดีโอน้องพิมมี่กันแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะชีวิตกะสิประมาณนี้เนาะจ้าขอบคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะสำหรับวิดีโอนี้น้องพิมมี่สิลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ